Action Cam มันถ่ายรูปได้ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง จริงๆ มันคือ Insta360 Ace Pro 2 ที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้ แต่ผมไปอัพเวลมันมาครับ โดยการเอาไอ้นี่มาใส่ อันนี้คือ Xplorer Kit นะครับ เป็นไง สุดเท่ เล่าให้ฟังก่อนนิดนึง ตั้งแต่ผมเริ่มเปิดใจกับการถ่ายรูปอ่ะ ก็รู้สึกว่าถ่ายรูปสนุกขึ้นเยอะเลย แล้วความท้าทายก็คือเราจะหาสิ่งพิเศษจากความธรรมดาธรรมดาของแต่ละฉากที่เราไปถ่ายได้ไหมนึกออกป่ะ กลับไปที่กล้องกันหน่อยไอ Ace Pro 2 เนี่ยความละเอียดมันอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็เซ็นเซอร์มันค่อนข้างใหญ่ ก็เลยทำให้ถ่ายรูปได้ดี แต่ด้วยความที่มันเป็น Action Cam อะนึกออกป่ะ มันทำให้เวลาเราถือถ่ายรูปอะมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เขาก็เลยไปผลิตสิ่งนี้ขึ้นมาครับทำให้เราถ่ายรูปได้สะดวกขึ้น แล้วก็สนุกขึ้นด้วย ลองฟังเสียงชัตเตอร์ นั่นแน่ clicky clicky เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู วันนี้มาถ่ายแถวแพร่งภูธรนะครับ ผมว่าแถวนี้มันน่ารักดี ทุกคนว่าไง ถ่ายๆอยู่กำลังร้อนเลยพี่คนนี้กันมาพอดี
หนึ่ง สอง
หล่อมากจ้ะพี่ อ่ะ โดดสักหนึ่งที อ๋อ แล้วผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มาเป็นแก๊งนี่ แล้วจำได้แบบว่าเขาทำเลนส์ร่วมกับใครอ่ะ อ่ะ เอาให้เขาดูหน่อย
นี่
Leica เดี๋ยวถ่ายให้ดู แล้วไม่ได้ทำแค่เลนส์ครับ มี preset ภาพให้ด้วย ส่วนใหญ่คุณจะรอตุ๊กๆกับ Grab ก็ว่า Grab สวยดี เอออันนี้โคตรฮาแต่โคตรชอบรูปเลย เนี่ยครับ ทั้งทริปผมก็ได้รูปประมาณนี้ แล้วก็ ทุกคนคิดว่ารูปเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนผมกำลังตกใจอยู่ว่า